ครับ วันนี้มาทำอะไรฮะ
วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอครับ ชื่อเพลง Candy ชีวิตดี เพราะมีเธอเป็นเพลงของผมแล้วก็พี่มิวเองครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งมาถ่ายได้แค่ซีนเดียวเอง อีกยาวไกลครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกัน
ไม่บอกก็รู้ต้องคนนี้ดูกี่ทีก็เป็นเธอตลอดมา Oh yeah จบตรงนี้เลยที่เคยหา ไม่เหมือนใครที่เคยเข้ามา เปลี่ยนชีวิตเก่าๆพบโลกใหม่ๆ เอาใจมาไว้ที่เธอ ก็เราเข้ากันพอดี ฉันก็เลยมีวันดีๆ เรื่องราวที่เคยไม่
มา ถ่ายมิวสิกวิดีโอครับผม ตอนแรกนี้เราเสร็จซีนที่อยู่ในห้องนั่งเล่นไปแล้วเดี๋ยวจะต้องโชว์เขาเรียกว่าห้องครัวเยอะครับเพิ่งถ่ายซีนแรกเองครับ <laughs> มีอีกเยอะครับ
แล้ววันนี้ใครมาสอนเต้นคะ
นี่คุณครูสอนเต้นแต่แอม
ท่ายากไหมคะวันนี้ท่ายาก
ไม่ยากค่ะเบาๆง่ายๆสบายๆใช่ไหมคะ มาลองหน่อยอันหนึ่งสองไป อ๋อเราเข้ากันพอดีเย่เตอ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  ตื้อดื้อไปตื้อดื้อดื้อเท้าเอวตื้อตื้อดื้อไปตื้อดื้อดื้อ ดีเลยใช่เลยหายไปเพราะเธอตื้อดื้อตื้อดี ดีดี เฮ้ยจื้อเออ
แต่ว่าอีตาทางนี้หรอ
ใจมาไว้ที่เธอ ก็เราเข้ากันพอดี ฉันก็ ชีวิตเก่าพบโลก เอาใจมาไว้ที่เธอ ก็เราเข้ากันพอดี ฉันก็เลยมีวันดีๆ เรื่องราวที่เคยไม่ดี เมื่อมีเธอก็ดีเลยใช่เลย ง่ายเลยเพราะเธอทำให้ชีวิตของฉันมันดีดีเพราะเธอ
การพอดีชก ดีขึ้นนั่นแหละไป เท้าเอว ไม่ดีไป ดีเลย ง่ายเลย
มึงเป็นยังไงวะเนี่ย
ดีเลย ดีเลย ใช่เลย ง่ายเลยเพราะเธอ
อ๋อดีเลย ดีเลย
พอดีเย่ เปิ้ล ไหลไหลเท้าเอว มือ ดีเลย ดีเลยวู้สดชื่นสดชื่นนั่นแหละ ดีดี ยิ้มไว้หัวเราะวู้สดใสโอ้ว้าว เยี่ยมมากสดใสกว่านี้ไม่มีแล้ว วู้อย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อ สนุกมากสนุกมากวันนี้ที่สุดแล้ว
ง่ายเลยเพราะเธอทำให้ชีวิตของฉันมันดีดีเพราะเธอ
พี่มิวคะวันนี้เป็นไงถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ได้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกมากๆครับ แล้วก็บอกเลยว่าต้องให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่าจะมีการเต้นด้วยก็เพิ่งซ้อมเมื่อเช้านี้เลย <laughs> แล้วก็เต้นเลย
ได้อยู่ไหมถือว่าได้เลย
ได้เลยสิครับผมผ่านเรียบร้อยแล้ว
ได้เลย <laughs> เต้นยากไหมคะ
โอ้ท่าก็ท่าไม่ยากครับผม แต่ว่าเพลงค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็เพิ่งมาซ้อมแล้วก็ถ่ายอะไรก็เลยค่อนข้างจะแบบฉุกละหุกมากๆแต่ว่าทำเต็มที่แน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับผม
ได้ฮะแล้วก็ขอถามย้อนไปวันอัดเสียงนิดนึงค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ วันอัดเสียงก็ต้องบอกว่ารวดเร็วมากๆ1 ชั่วโมงเสร็จเลยครับทุกคน พี่ปูกับพี่โฟอ่ะโหสุดยอดมากๆเลยครับเขาก็จะให้ผมแบบเหมือนเปิดเพลงแล้วให้ลองตามแล้วก็อัดเลยอัดเลยอัดเลยแป๊บเดียวเสร็จเลยชั่วโมงเดียวทุกคน
ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องยากไหมคะ
ก็ไม่ได้ร้องยากมากขนาดนั้นครับผมก็จะมีบางท่อนที่โน้ตอาจจะยากหน่อยแต่ว่าพี่โฟกับพี่ปูเขาก็ช่วยแบบช่วยดีมากๆ
พี่มิวว่าท่อนไหนที่ร้องยากที่สุด ดีดี
ดีดีดี
อะไรประมาณนี้มันดีดีดีมีหลายๆตัวแล้วก็แบบสูง
สูงเนาะเสียงสูง พี่มิวฝากให้ติดตามหน่อยค่ะเพลงนี้
ครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมฝากติดตามเพลงนี้ด้วยบอกเลยว่าทุกๆคนเนี่ยตั้งใจมากๆเลยนะครับผมก็ฝากดูท่าเต้นของผมด้วยนะครับกับเพลงของผมด้วยนะครับผมฝากด้วยนะ
ถามย้อนกลับไปถึงวันอัดเสียงหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับพี่ๆทุกคนก็ทำงานกันสนุกมากๆครับผม
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ปูแล้วก็พี่โฟ
ใช่ครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
เพลงนี้ถือว่าร้องยากไหม
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่ามันก็จะมีความยากในตัวมันเช่นแบบพวกเมโลดี้อะไรต่างๆก็นิดนึงครับ
แล้วเราชอบท่อนไหนที่สุดในเพลงนี้
ชอบท่อนแรปครับ <laughs> เพราะผมร้องเองครับ
แล้ว เรามองว่าเพลงนี้เป็นไงโอเคไหม
โอ้ก็โอเคนะครับถ้าเกิดสมมติฟังแล้วรู้สึกดีครับไม่ได้ฟังแล้วแบบเราจะต้องเครียดไปตามเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยพอฟังแล้วมันเป็นเพลงที่แบบรู้สึกสบายๆครับผม
ชอบไหม ฝากติดตามผลงานเพลงหน่อยค่ะ
ครับก็ขอฝากเพลงของผมกับพี่ mewsuppasit นะครับใครอยากเห็นผมกับพี่มิวเต้นเนี่ยก็รอติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้นะครับไว้เจอนะครับ
พอดีฉันก็เลยมีวันดีๆเรื่องราวที่เคยไม่ดี เมื่อมีเธอก็ดีเลยใช่เลย